สวัสดีครับทุกคน วันนี้เชฟอังยองจะมาทำบลูเบอรี่มัฟฟินทุกคน ครับบลูเบอรี่มัฟฟิน เพราะว่าดูแม่เก็บบลูเบอรี่มา ก็ต้องทำขนม
เก็บบุหรี่มาก็ต้องทำใช่ไหม
ครับ
ไปดูส่วนผสมกันว่าเป็นยังไงเนาะมีอะไรบ้าง
ครับ ครับ มีนม3เดซิลิตรทุกคน มีบลูเบอรี่ก็3เดซิลิตร มีไข่2ฟอง มีแป้งสาลี6เดซิลิตร มีน้ำมันพืช1เดซิลิตร มีผงวานิลลา น้องช้อนเนี่ยไม่ใช่น้อง1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงฟูก็1ช้อนโต๊ะ แล้วก็มีน้ำตาล 2.5 เดซิลิตร อันนี้สำหรับแป้งทุกคน
อันนี้สำหรับทำแป้ง
ครับ
นะทุกคนส่วนผสม ส่วนทางนี้
อันนี้สำหรับทำครีมทุกคน
ทำครีม
เป็นน้ำตาลไอซิ่งประมาณ3เดซิลิตร แล้วก็มีน้ำนิดนึง แล้วก็มีสี
สีเขียว
เขียว
สีผสมอาหารจ้ะแล้วก็น้ำ เนาะ
ครับ
ส่วนอันนี้2อัน
ส่วนอันนี้เป็นท็อปปิ้งทุกคน มีบลูเบอรี่จาราดนิดนึงกันนี่
เป็นท็อป โอเคไปลงมือทำกันเอาเริ่ม
เริ่มครับทุกคน ใส่แป้งสาลีลงไป ใส่หมดทุกคน ก็ใส่น้ำตาลลงไป <laughs> แล้วก็ใส่ ผงฟูลงไป กับ ผงวานิลลา
เพราะว่าอันละ
แล้วก็มิกซ์ทุกคน ได้แล้วทุกคน แค่นี้ <laughs> ครับ แล้วก็เปลี่ยนมาที่นี่ทุกคน มาตรงนี้ ใส่ไข่ลงไป แล้วก็ใส่นมลงไป แล้วก็มิกซ์ทุกคน นี่ทุกคน ก็ใส่น้ำมันพืชลงไป ก็ mix นี่ทุกคน ครับ อันนี้เป็นแห้งทุกคน อันนี้เปียกก็ mix กัน ใส่หมด เราก็คนกับอันนี้ก่อน นี่ทุกคน ก็จะเอาอันนี้
อันนี้จะใช้อีกหรือเปล่า
Bara mamma, just det. อย่างนี้ทุกคน ได้แล้วทุกคน ก็ใส่บลูเบอรี่ลงไปทุกคน ใส่หมด ทำอย่างนี้ก่อนทุกคน อย่างนี้ ก็ mix โอ้โห มันจะอร่อยมากทุกคน ได้แล้วทุกคน
สรุปอเล็กจะให้แม่ใส่แม่พิมพ์มันจะได้กี่อันนะลูก เยอะไปไหม
Jag tror det är för
เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน ใส่เยอะมันจะฟูขึ้นมามากใช่ไหม
นี่
บางทีมันก็ไหลไปเรื่อย ใส่ก็ต้องใส่ให้มันเสมอกัน เล็กบอกแม่ใส่เยอะไปแก ไป ไป แกไหมเล็กเอาเช็ดตรงนั้นออกหน่อยลูก ได้อยู่ทุกคน
ครับ นี่ทุกคน
ไปใส่เตาอบ
ครับ ใส่เตาความร้อน175ใส่ตรงกลางประมาณ 25-30 นาที
ล่ะ โอเค รอเวลา ฟูขึ้นมาแล้วทุกคน มันก็น่าจะได้อยู่เด้ล่ะ <laughs> โอ้ย
ได้แล้วครับทุกคน
ได้แล้วเหรอ จริง
ทุกคน
สวยงามโอ้โห อ่ะวาง สีสวยเนาะ
ครับ
สีสวยมากเลยทุกคน โอ้ย <laughs> ตีละกา
ที่มากอันนี้กระดาษมันสีม่วง
กระดาษสีม่วงบลูเบอร์รี่ก็ สีสวย
Då ska det vara grön va?
Må vara grön. Är du säker?
Det har også grønn. Men det har den
Nej, men såskrim, det är bedre om det är lilla.
Sås?
Men nu har det kommit grön.
Ah, du menar det.
Ja.
Det går kämpebra. Men det ärสีชมพู Det ärสีชมพูอะ สีชมพูน่ะสวย
อยากใช้ได้ นี่
เสร็จ จริงๆมันต้องได้24อันเนาะ แต่ว่าแม่ใส่เยอะไปหน่อยโอเคทุกคนอันนี้อัน ถาดที่2ได้10อันเนาะ
อืม
ใช่ไป ได้แล้วถาดที่2
ครับ
10ชิ้น เราแอบชิมไป1ชิ้นแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอให้เย็นแป๊บหนึ่งจ้ะ
โอเคทำครีมทุกคน น้ำตาลไอซิ่ง สีสำหรับ อาหาร แล้วก็น้ำ ครับ เอาน้ำ ประมาณ2ช้อนก่อน นี่ แม่ใส่อีกครับพอ
เหรอ
ครับ
คนไปก่อนให้มันละลายด้วยกัน เพราะว่าถ้าเรานี่เดี๋ยวมันจะเหลวไป ก็ต้องใส่สีด้วย
ครับ
เอาอีกไหม
ครับ
พอก่อนเราใส่สีไปก่อน กลัวว่ามันจะเหลวไป
Jag tror en tjej går bra mamma.
เอาสีใส่ก่อนเถอะ
ใส่เล็กน้อย
เฮ้ยเจียว
อะไรอย่างนี้ก่อน
มันเป็นสีเขียวนะทุกมันเหนียวเหรอไง
ครับ
ใส่อีกนิดนึง เอาขอบมันลงมา
อย่างงี้ใช่ไหม
โอเคนี่แน่
เฮ้ย โอเคทุกคนเอาอันนี้
ก็เป็นคัพเค้กนี่แหละเพราะว่า จุ่มลงไปเลยจะกลัวทำไมล่ะ
Det där var ingenting.
เอาลงไปอีก
Ja. นี่
เออ ยังไงก็ได้ ช่วยไหม
Nej.
แม่ขอทำอันหนึ่ง
Det sitter fast man om man drar upp.
เหรอโอ้ย เยอะไปนี่ของแม่
Bara. ว้าวทุกคน
ก็ โอ้โห โอ้โห อย่าไหลลงนะ
ถือไม่ได้ทุกคน นี่
มันเหนียวอะ
ครับ สวยมาก
สีเขียวก็สวยนะ
ครับ แต่ว่าสีแดงดีที่สุด
สีชมพูเนาะสีชมพูน่ารักดี
ครับ
ตุมุติมิดีแล้วก็มีสีฟ้า ไม่เป็นไรใส่ไปยังไงก็ได้ โอ้ย คว่ำ
โอ้มันไม่
ใส่นี่ไปด้วยทุกคนนี่ โอ้ยอันนี้มันไม่เกาะแล้วเล็ก
อันนี้อยู่ที่ไหน
ฮะ อยู่ที่นี่ไง
ครับ
เพราะว่าท่านี้ก็ต้องรีบใส่เลยไม่งั้นมันจะแห้ง
ใช่
มันจะแห้งจ้า ไหน แห้งแล้วอ่ะ โอ้ย มันหวานด้วยไอซิ่งนี่แหละอร่อย เล็ก
อือฮึ
มีหลากหลายนะแต่เอาสีชมพูนี่แหละสวยดี โอ้วิ่ง <laughs> วิ่งหนีทุกคน มันแน่นไปปะ วิ่งหนีไป โอเคเราไม่ใส่บลูเบอร์รี่ทั้งหมดเนาะเล็กโอ้ย
Oh no.
oh no oh no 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 oh no oh no oh no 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 นี่ก็ใส่ อันนี้ไป ใส่บลูเบอร์รี่ทั้งหมด ยิบ
เอาไหนอันนี้
จริงๆแม่วางได้ครบแล้วนะอเล็กทำไมดูแน่นนะ ติดกัน
เอ๊ะมันหมด
ไม่หมดค่ะ ก็เอียงนี่เลย
Jag måste bara ta ut den.
อ้าวสองอันป่ะ
นี่
คัพเค้กสีสวย ได้ไหม Sista เอ้ยทำไมฝดตรองวะ Sista
อืม
เป็นไปแล้วไม่ออก โอ้ บางอันก็ได้บลูเบอร์รี่นะทุกคนบางอันก็ไม่ได้
Trenger ikke mer krem.
Nej, det går bra. Eller du ville sitta här.
Ja, nå jeg heller.
Ja. ทุกคนทุกคนได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วครับทุกคน
ได้เวลาชิม
ได้เวลาชิม
เห็นไหม
ครับ
คัพเค้กสีสวยคัพเค้กบลูเบอร์รี่ทุกคน
อือฮึ
นั่นแหละโอเคอเล็กชิม
ครับ เอาอันไหนเอาอันนี้ดีกว่า
ทุกคนแมทธิวไม่อยู่นะทุกคนแมทธิวไป ค้างคืนแข่งขันฟุตบอลซ้อมด้วย ก็คงจะกลับค่ำๆมืดๆวันเนี้ย <laughs> นั่นแหละ
นี่ทุกคน
ให้เล็กชิม อ่ะ ชิมดูว่าเป็นไง
อืม
ขอชิ้น ไหนเดียนแล้ว
อร่อยมาก
ทุกคนข้างในก็จะประมาณนี้
โอ้ อร่อยมากทุกคน อือฮึ
ไส้ทะลักเลยบลูเบอร์รี่เยอะ
อือฮึ แต่ว่าอร่อยมากทุกคนอือฮึ
ถ้ากินแบบเปล่าๆที่ยังไม่มี น้ำตาลไอซิ่งราดนะทุกคนจะออกรสชาติเปรี้ยวนิดนึง
อือฮึ
ใครที่จะทำตาม จะเพิ่มน้ำตาลก็ได้ จะลดบลูเบอร์รี่ก็ได้เนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าพอมากินกับ ไอซิ่งเนาะน้ำตาล ราดบนคัพเค้กเนี่ย
อือฮึ
เฮ้ยมันเข้ากัน
เข้ากันดี
มันไม่จำเป็นต้องลดอะไรแล้วเพิ่มอะไรเนาะแต่ถ้าไม่ราดน้ำตาลไอซิ่งเนี่ย
ครับ อือฮึ
ต้องลด
ใช่
หรือเพิ่มน้ำตาล
ใช่ทุกคน
ต้องลดบลูเบอร์รี่หรือเพิ่มน้ำตาลเนาะเล็กเนาะนี่ถือว่าอร่อยเลย
อือฮึ ใช่ อือฮึ
อร่อยเนาะออกเปรี้ยวหวานนิดนึงอะทุกคนอร่อยมากเลยอะโอ้โหเป็นไงสีสัน <laughs> ใช้ได้เลยทุกคนนั่นแหละก็ ไปตักมาให้แล้วเนาะเล็กเนาะก็
ก็ต้องทำ
ต้องทำขนมอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ
อะไร ครับ
นั่นแหละท่านผู้ชมใครที่รอก็คัพเค้กนะบลูเบอร์รี่คัพเค้กจ้าทุกคน โอเคขอบคุณนะเล็กที่ทำให้กินนะขอบคุณทุกคนที่แวะทักทายนะสวัสดีจ้า
ขอบคุณครับ